เมื่อวานนี้นะครับเพิ่งนำเสนอข่าวไปว่าลิเวอร์พูลเอาจริงจังนะครับกับเรื่องของเมสัน เมาท์แต่ดูเหมือนว่าแค่ชั่วข้ามคืนเท่านั้นดีลของเมสัน เมาท์นั้นยากขึ้นเรื่อยๆเรื่องของเรื่องก็มีอยู่ว่าตอนนี้เมสัน เมาท์เองค่อนข้างจะเปิดรับกับข้อเสนอต่างๆแม้ว่าเขายังมีสัญญาอยู่กับเชลซีก็ตามแต่ผู้สันทัดกรณีทั้งหลายค่อนข้างมั่นใจว่าการเจรจากันนะครับระหว่างมาริซิโอ โปเชตติโนหรือมีกระทั่งท็อดโบลี่เข้ามาเกี่ยวข้องเพื่อที่จะพยายามดึงให้เมสัน เมาท์ต่อสัญญาฉบับใหม่ออกไปโดยมีเงื่อนไขว่าเขาจะเป็นตัวหลักในการเล่นในทีมชุดของมาริซิโอ โปเชตติโนก็ตามแต่ถึงอย่างไรก็ตามตอนนี้นะครับมีอยู่สามทีมนะครับที่กำลังจดจ้องดีลของเมสัน เมาท์อย่างไม่กระพริบตาหนึ่งนั่นคือลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นอีกหนึ่งทีมที่พร้อมนะครับที่จะเปิดการเจรจาแล้วก็พร้อมจะยื่นค่าตัวของเมสัน เมาท์แล้วขณะเดียวกันนะครับอาร์เซนอลก็มองข้ามไม่ได้เช่นเดียวกันอาร์เซนอลเองยังต้องการทีมที่มีศักยภาพที่แข็งแกร่งกว่านี้มันมองข้ามไม่ได้ตรงที่ว่าความสัมพันธ์กันระหว่างเชลซีกับอาร์เซนอลในการผ่องถ่ายนักเตะกันนั้นมีกันเยอะแยะมากมายเหลือเกินและที่สำคัญคือนักเตะคนใดก็แล้วแต่นะครับที่เคยค้าแข่งกันอยู่ในลอนดอนแล้วมักจะยังใส่อยู่ในลอนดอนเหมือนเดิมหลายรายเหมือนกันไม่ว่าจะเป็นนักเตะอังกฤษเองหรือเป็นนักเตะต่างชาติก็ตามพอยต์นี้นั้นยังมองข้ามไปไม่ได้อย่างไรก็ดีเรื่องของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่สอดเข้ามาล่าสุดมองว่าทีมปีศาจแดงเพื่อนรักจะยื่นข้อเสนอจำนวนห้าสิบห้าล้านปอนด์ทำการแย็บไปก่อนแต่เชลซีแว่วกันว่าอยากจะได้ค่าตัวไม่ต่ำกว่าแปดสิบห้าล้านปอนด์ซึ่งดูแล้วมันเป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะเมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เมสัน เมาท์นะครับตัดสินใจไม่ต่อสัญญากับเชลซีขึ้นมานั่นหมายความว่าถ้ายังตั้งราคาสูงแบบนี้โอกาสที่หลายๆทีมนั้นจะถอยฉาดออกมาแล้วพร้อมที่จะไปคุยกับเมสัน เมาท์ในฤดูกาลหน้าแล้วไม่ต้องเสียเรื่องของค่าตัวมันน่าจะง่ายกว่านี่คือจุดวัดใจกันแล้วนะครับระหว่างเชลซีซึ่งเป็นเจ้าของกับทางด้านเมสัน เมาท์ที่ตอนนี้มีทั้งแมนยูนะครับลิเวอร์พูลแล้วก็อาร์เซนอลให้ความสนใจอยู่อย่างไรก็ตามนะครับลิเวอร์พูลเองแม้ว่าจะมีข่าวกับเมสัน เมาท์มาก่อนใครแล้วก็ค่อนข้างจะต่อเนื่องแต่ก็มีการเตรียมแผนสองเอาไว้แล้วเหมือนกันด้วยการเล็งนักเตะรายอื่นๆเหตุผลที่ต้องเล็งนักเตะรายอื่นๆเข้ามาในดีลของเมสัน เมาท์ด้วยนั่นเป็นเพราะว่าการเจรจากันท็อดโบลี่เองค่อนข้างจะมีสไตล์การทำงานที่แปลกประหลาดไม่เหมือนคนอื่นเขาแต่อย่างไรก็ดีนะครับยังกาชื่อเมสัน เมาท์ออกไปไม่ได้แล้วแว่วๆมาว่านักเตะอีกคนหนึ่งนะครับที่ลิเวอร์พูลเตรียมเล็งกันเอาไว้แล้วว่าอาจจะเข้าไปติดต่อถ้าหากในกรณีของเมสัน เมาท์นั้นเกิดปัญหาขึ้นมานั่นก็คือโดมินิก โซบอสไลทีมชาติฮังการีจากไลป์ซิกตัวนี้น่าสนใจเอาเป็นว่าตอนนี้ดีลของเมสัน เมาท์พลิกไปพลิกมาตอนนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเตรียมจะชิงออกตัวก่อนลิเวอร์พูลเองก็พร้อมที่จะไปลุยเหมือนกันขณะเดียวกันก็กระพริบตาเรื่องอาร์เซนอลไม่ได้งานนี้ดีลของเมสัน เมาท์มันจริงๆครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้